ตอนนี้ผมมี sub ทั้งหมด โอ้ย นิ่งๆดี222 sub นะครับ ก็ วันนี้เป็นวันที่ 20 เดือนธันวา 2564 ครับ ใช่ ก็ สวัสดีเว้ยยูซันในอนาคตนะครับ เป็นไงบ้าง ก็ไม่มีอะไรมากหรอก ก็แค่ขอว่าแสน sub บอกตรงนะเว้ย กูรู้สึก หมดอาลัยตายอยาก หมด passion กับการทำทุกอย่าง ปีนี้เป็นปีที่เรียกได้ว่าเหี้ยมากๆ โคตรโคตรอัปรีย์หมาใช่ปะ ตอนนั้นเอ้ยตอนนี้ไม่ได้ลงคลิป 4 เดือน 4 เดือนเลย โอ้มา ตอนนี้มึงใช้ชีวิต toxic มากไว้อยู่ มึงนอนตี 2ทุกวัน เพราะว่า ไม่รู้จะทำอะไร แต่อยู่เป้าหมายของมึงคือ แสน sub แสน sub มากกว่าแสนนะ เอาสัก400,000นะ อีก 2 ปีเนี้ยมึงต้องทำให้ได้400,000 sub เว้ย ทำไมต้อง400,000วะ ไม่รู้ กูชอบเลข 4อันนี้ไม่ใช่สิวนะ มันเป็นแผล แล้วก็ ทุกอย่างเป็นไปได้ในอนาคตอุ้ยแล้วกูจะทำอะไรวะ แล้วกูจะแบบเรียนจบหรือเปล่า ตอนนี้เรียน เออ ตอนนี้มึงเรียนอยู่นะไม่อยู่ มึงเรียนปี 1ที่มหาลัย สักที่หนึ่งในประเทศไทย ที่ค่าเทอมแพงๆหน่อย โทษที แล้ว ยูมึงแบบมึงออกจากมหาลัยยังวะ แต่ตอนนี้กูแบบ กูอยากออกมากเลยนะเว้ย กูขี้เกียจเรียนไม่ชอบเรียนละ แต่ กูพยายามให้มึงทำ YouTube สำเร็จเนี่ยแหละกูจะได้ออกจากมหาลัย อุ้ยเชี่ยฟันเหลืองเตอะ ไม่ใช่ ไฟ ไฟ ไฟเห็นไหม นั่นแหละ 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 นั่นแหละอยู่ถ้ามึงทำได้นะเว้ยมึง สัตว์เอ้ย สุดยอดเพื่อน ไม่ขออะไรมากเว้ยขอแบบ400,000 500,000 sub ก็พอแล้ว กู อะไรต่อวะ อะไรอยู่ ไม่มีอะไรพูดซึ้งๆอะ แล้วก็มีแฟนยังวะมีแฟนยัง มีแฟน แฟนน่ารักไหมอะ อุ้ย ฮะ ถ้าเป็นไม่ได้ก็มีแฟนก็เป็นเรื่องที่ดีนะเว้ย แต่กูยังไม่มีอะดิ ตอนนี้กูรู้สึกแบบประสบปัญหาอกหนัก อกหนักเหี้ยอะไรวะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ นั่นแหละครับ นั่นแหละอยู่ รู้ๆกันนะเว้ย ว่าตอนนี้เราเกิดอะไรขึ้น เรารู้กันแค่2คนพอ เฮ้ย แล้วคลิปนี้ก็ ลงไปแล้ว มึงมีทีมงานยังนะฮะ มึงมีทีมงานแบบทำ YouTube อย่างให้ทีมงานมานั่ง react ด้วยเว้ย ทีมงานมานั่ง react ด้วยนะ กูจะตั้งเวลาลงไว้ 2 ปีข้างหน้า ใช่ แล้วก็ แบบมึงรู้สึกว่า อะไรวะ กูจะพูดอะไรลืมเลย ตัวช่วงนี้มึงเรียนหนักอะอยู่ มึงเข้าใจนะเว้ย แล้วแบบสมองมึงแบบเหลวอะ พูดไม่ค่อยรู้เรื่องอะ เอาเป็นเวลา4เดือนแล้วไอ้ที่มึงไม่ลงคลิปไอ้อยู่ ตอนนี้ จากตอนนี้นะ กูแบบโคตรอยากทำคลิปเลยนะเว้ย แต่มันแบบมันติดโควิดอะ แล้วมันคิดไม่ออกอะ ไม่เชี่ยมึงอ้างอะอยู่ มึงอ้าง แล้วก็อะไรต่อวะ ลืมอะ นั่นแหละอยู่เอาเป็นว่าขอ 400,000 ซับนะเว้ย แล้วก็สวัสดีทีมงานในอนาคตด้วยครับ ถ้าไม่มีก็ กูผิดหวังในตัวมึงมากอยู่ แต่ล้อเล่น สวัสดีทีมงานในอนาคตครับ ทีมงานผู้ชายหรือผู้หญิง นั่นแหละครับ ก็ผู้หญิงน่ารักหรือเปล่า น่ารักก็ สวัสดีครับ ชื่อต๊อตตินะครับ <laughs> ล้อเล่น ล้อเล่น เจอกัน เจอกันเยอะ เจอกันอะไรวะ ไม่ เจอกันดิ เจอกันในอีก2ปี นั่นแหละ